อีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับพี่น้องป้องไป ป๊าด ตำบักหุ่งแม่พี่น้อง แซ่บบ่อ่อนเอ้ยแซ่บบ่อ่อนลาบปลาเฮาก็ยังลวกบักแค่เฮาก็ยังคือเก่าคือเก่า ปืดเอากินพี่น้องกินกินกิน กุ้งตัวใหญ่ๆ
หิวหิวหิว
ขนมเส้นพร้อม ลาบปลามื้อเช้านี้ลวกดอกแก้มื้อเช้านี้แล้วก็ผักพูดอ่ะสลัดทอดผักขาอีกเป็นถุง
พากันนี่อันหิวโซตายเลยจังพากันกินในพวกมัน
อืมพากันยางมาตั้งแต่ตลาดน้ำหัวตะเข้ตลาดนี่ยังก็
ตลาด
เออตลาดหัวตะเข้พากันไปยางเล่นพากันไปกินลมชมวิวเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดน้ำมานะพี่น้อง ก็เลยนี่ละได้มาแบบนี้ละอืมมากินอันนี้ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ละวันนี้ก็นี่ดี นี่ดีผลไม้ก็ได้บักแตงโม บักกันมังคุด เบิดแต่ได้กินมาเด็กพี่น้องเอ้ยกินไปกินไปสองคนหนึ่ง ไปเบิ่งผู้นั้นดูล่ะสโลดูสโลดู <laughs> เราเบิ่งเราเบิ่ง อย่าอย่าโฟกัสบันไดเด้อพี่น้องอย่าโฟกัสทางทองทางใสกันเด้อ
โฟกัสกุ้งเด้อ
โฟกัสเดี๋ยวกินเด้อพี่น้องเด้อ
อย่ามาโฟกัสเรียงแอนรูปร่าง
เอ้ยยายบนกับยายอ่อนพี่น้องปองไปเอ้ยพอเราบ่อยากพากโอ้ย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 
อย่ามาโฟกัสส่วนน้ำหลาย
มามาพี่น้องบัดนี้มา เอิ้นกินแล่นใส่เอิ้นใส่แล่นหนี
ข่อยบ่เฮ็ดหยังเลยพี่น้องมาลุกขึ้นมากิน แม่ครัวพี่
อืมอืม
แม่ครัวแล้วอั่นเป็นผู้เฮ็ดมาลุกโคกคุณ ข่อยลุกขึ้นมากินอย่างเดียว
กินรส บ่อย่างอ้วนในลื่นหรอก กินแล้วก็นอนแม่นแท้ก็อ้วนอ้วนแข่งกัน
อืม
แล้วผมก็อ้วนแล้วอังก็อ้วน อ้วนแข่งกัน ย้อนหาติดเท่าไหร่
ห้าสิบหก
หาติดหก เดี๋ยวอันหาติดหกเดี๋ยวบน สี่สิบเจ็ด
บัดทันพ่อมันเสียหกสิบดอกอายุ ดักกันนี่แหละ
ความสูงพอกัน
ไปหาทิปซ้ำกัน
ห้าสิบ แต่ว่าความอ้วนไม่เหี่ยวอ่อนอ้วนกว่าเยอะบุญ
อืม คือสิบกิโลไปแล้วมันอย่างนี้เจ็ดแปดเก้า
คิดด้วย
สิบกิโล ไปอ้วนก็เป็นสิบกิโล
อืม
สิบกิโลมันบ่หลาย
ยายยายคือบ่แต่งตัวสไตล์ยายอ่อนเนี่ย
ยายอ่อนแต่งมาแต่น้อยพี่น้องยายอ่อนเราเป็นคนจั่งซี้มาแต่ใด
แต่งอยู่ห่างเสียก็ใส่กระโปรงลงลัวคือกันอยู่
อืม ยามไปธุระเลาก็นุ่งอยู่ ข้อยน่ะมาแต่ธุระ เลาอยู่บ้าน
ลมดีขนาด
คันอยู่บ้านนี่ก็พากันนุ่งจั่งซี้ล่ะ ตูดตูดตีบสีบจั่งซี้ล่ะ
แซ่บ แซ่บแล้วปลาก็พักนึงกินสามคำนี่เหรอพี่น้อง
ลาบปลาเจ้านึ่งมันแซ่บเนาะ
กินสามคาบแล้วมันแล้วอยู่มันให้เบิดอยู่
แต่ว่าลาบปลาเนาะ อั่น เราบ่มัก เขาลาบบ่บ่บ่ถูกนี่ปานใดมันอยากคาว อั่น ตลาด ปอ ตอ ทอ คันของพ่อใหญ่นี่กับนี่มัน เขาเฮ็ดแบบบ้านนอกเราอยู่
ใช้ข้าววัน
อืม
ใช้หัวข้าววันพี่น้องกับ
อืมเนื้อแบบ
กุ้งกับโพดพร้อมตัวบักใหญ่พี่น้อง ร้อยแปดสิบบาทได้เครื่องได้ยักขีดละ
น่าผสม
ห้าขีด
ไอ้พัดไป สองร้อย
หืม
สองร้อยสิไปซื้อบ่ใหญ่ปานนี้ซ้ำ จักโตวะหกโต
ไม่น้ำ
อืออยู่อั่นพัทยาแหม
กินรวดตายไปแล้วไม่ได้กินดอก สมัยเป็นเด็กหน่อยโอ้ย เจ้ามันอึดอยากมากแค้น
อยากครับ
กันแล้วว่าบักฮุงตำบักฮุงซื่น
ก็บ่บ่หุ่งก็บ่มีเดะ
เรามีปัญญาจะได้กิน
เขาเจ้าบ่ปลูกเนาะสมัยแต่กี้เนาะ
ไปโรงเรียน ก็ไม่แย่นั่นเราไปขายหาบกระตามหาบกระซ่าเนาะ
อืม
ทาง กระตาผัดมี ซอยซอสสีอัน สีชมๆนั่นซอยมะเขือเทศนั่น ทางนึง ตำบักหุ่ง หาบคุกหาปลาแดกปลาร้า บักหุ่งไปย้ำปกปกปก ตำคุกนึงตักได้ว่ามันสิบยี่สิบอัน กระทงอันใบบัวพอละ กระทงละสลึงกระทงละห้าสิบตังค์ทับพี่หนึ่ง ทับพี่ละสลึง ซื้อสองครับซื้อหาสิบตังค์สองทัพพี ผัดหมี่ก็ หยุมหนึ่ง ใส่ อันกระทงใบบัว อยากหลาย วิมีหอดเงินสลึงเงินเสียงเงินสลึงซื้อพี่น้อง ร้อยวันพันปีก็ไม่ได้กินเทื่อนึงดอก กันได้เงินสลึงหนึ่งก็ออกกัน มึงซื้อตำบักหุ่งเด้อกูสิซื้อผัดหมี่ ได้ ห่อเข้าไป ไปเข้าคิ้วเข้าแถวซื้อเพิ่นตำคุกนึงมัน เพิ่นตักได้เป็นสิบสิบกระทง ไม่ได้ใส่หยังได้ล่ะ เดี๋ยวเกี้ยกับบักเกี้ยเกี้ยหน่อยบ้านเฮานั่นปลูกเอานั่น ใส่ไปแดกใส่ปลาใส่อันน้ำปลา ผงชูรสทำนั่นล่ะ
กลับก็ตรง
อืม ก็ว่า
ตำเกียร์ถึงหาเจ็บปวด เกียร์สมล้มน้ำทาง กินตับ ตำเกียร์แดง น้ำก็ให้มาแต่เงี้ยนเหมือนเด้สมัยแต่กี้
ห่วย เป็นเด็กน้อยบ้านบ่บ่เคยเห็นแล้วต้นบักหุ่ง
มันมี บ่พากันรู้จักปลูก สมัยแต่กี้
เกิดจากเขาอีหลีเด้พี่น้องตะกี้
แต่บักม่วงน่ะหลายโพด บักม่วงล้นเต็มดินอยู่ ม่วงน้อยบ้านเฮา
มันก็ร่อน
อืม เออบ่อยาก
ก็บักสีดาน้อย
อืม
น้ำบักม่วงจุกก็ไปหา หมุนหัวพระเจ้าเก็บ ก็บักสีดาน่ะ สีดาน้อยโดนคางหัว
มะกอกหลายเด้อ
ก็เจ้าเอาน้ำรวดน้ำมาจับไปล้อมไว้ไปไหนก็ยังไปกุ้มหมุนเขาไปเก็บอยู่ อยากเนาะ ก็บักตุ่ม
แต่ว่าบ้านเฮานี่เพิ่นบ่ล้อมดอกเพราะว่ามันเป็นป่าบักม่วงแหมผมเป็นป่าแบบว่า ป่าเลยแหม งัวมันไปกิน
ก่อน
น้องหม่องใดงัว บักกอก พี่ มันโลนหลายบักกอกป่าบักกอกเขาตำใส่บักหุ่งนี่ล่ะ
ทุกอีหลีพี่น้องที่บนได้กิน ถูกจนบ่มีเกิบใส่ละไป เกิบก็มีสิใส่ โรงเรียน นางตีนเปิ้ม นางตีนเปิ้มไปโรงเรียน มือใด แดดแดด พูดตีลังข้างแมงแมงให้มากินข้าวบ้าน ยางหยองมาเอาตัวห่อนตีนขีดินไส้ เลาะเขาขางทางสิย่างเหยียบหญ้ามาใส่มาหญ้าก็ไม่หญ้านะมาจับ อันตอนมันพันแกมันนั่งอะไรอยู่เนี่ย มันแตกขามุยุแล้วไปย่างเบิ่งเสร็จแล้วมันปักโอ้ย ห้องตายไปโดดโดดโดดงไปตัว
ย่างนำข้างทางขอบทางมันร้อน
มันห้อนแม่นางขี้ดินทรายแม่นบ่มีเกิบแม่ โอ้ยลำบากแฮง
บ่คิดว่าจะมาอยู่จุดนี้เนาะ
แล้วบ่เคยว่าสิได้ขึ้นเครื่องบิน ตะกี้เห็นเครื่องบินมาแล่นเบิ่ง สวรรค์ เก็บบินลงต่ำๆ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้ผมมีดอกงัว แต่บัดนี้บนมันมีงัวมีควายไปเลี้ยงควายควายไถนา เลี้ยงควายไว้ไถนา สอนจิตกับพาไปเลี้ยง ห่อเขาไปกิน เขาได้ยังไปกินมาจริง ไปแดกบองเขาสมมักแป้
พวกเขา พวกเขาได้วิ่งจ้ะไปเลี้ยงมา ได้วิ่งแล้วก็ พ่อประหยัดไปแล้วก็ ไปสอนกุ้งไหมบน สอนกุ้งมาสวนนะ อยู่บ้าน และอาหาร
สอนสอนสอน สอนกุ้งตัวนี้
เนื้อดีเนาะ
กุ้งยังสี่น่ะบอกว่าได้กินดอกบ่มีดอกกุ้งกุ้งจริงๆ ปลาหอกปลาทู ผู้ใดได้ห่อปลาทูทอดกับหมูทอดไปโอ้โอ้ยโอ้ย สวนเขาแห้ง เขาคือรวยแอะคนเดียว ถามว่า เขาคือรวยแท้ สอนเขาตัว
เงี้ยแม่หน้าหนังเขาเจ้ารวยเนาะ ย่ามมาเลี้ยงมากสิลูกสาวเขาเจ้าเลิกเรียนมามาตำบักหุ่งโป๊กโปกแม่บน
อืม
อยากให้เขาอะไร เขากระดานข้าวพร้อม
นะ อืมแตงโมจากว่าแดงบ่แดงมาในผ้าที่ตู้เย็น ผ้าใส่ตู้เย็นกินเย็นๆหน่อยหมอก่อน อืม นี่ประมาณแปดสิบองศาพอดีพี่น้องระวังกันเด้อ ขออนุญาตบาดคำ มันว่าโอ้ยกินออกกิบกับพากันสำรวมแน่นอนปฏิว่าอีก เอาตามมุขข่อยสำบายใจนี่แหละ
สำรวมมาได้ดอกพี่น้องอื้อหือ คือสิอิ่มแล้วล่ะตัวสุดท้าย
เฮ้ย อิ่มจังได
อิ่ม แน่นท้อง กินมาหลายเลย
แซ่บ แล้วขาก็อ่อนดีอยู่
อืมค่ะ
แต่ว่าหลายๆมือสีเน่าเลยมัน
ไว้ละไว้โดนมาหรอก
อืม
มันหัวกินเขียว
เหม็นแล้วก็หื้นเลยมัน
น่ะมันบอกมันอิ่มหรอ เยี่ยมหรอ กินกุ้งตัวใหญ่
อืม คนน้ำเสียเหนียวดีเนาะ
อืม อันพวกขาดพูดขาดปัดเขาบ่มักมา ขนมเสีย
อืมกับหวานจ้วยจ้วยพี่น้อง เป็นยายปุ๋ยคือไม่กินน้ำกับบ่มา
เอามา
ท้องบ่ดีแล้ว
ว่าเขาเจ้าว่า เราจะมากินผู้เดียว แต่กระตูกับสองมากินของ
อืม
อยากที่ถุงหนึ่งเลย พ่อกิน กินต่อ
เว้ยนี่ก็แซ่บ
อยากไปกินบ้าง ไม่ได้มันเยอะ
หิวแล้วมันพันในห่อนยามนอนเนาะ นอนห่อนหมดแรงเนาะ
ไอ้ถุงมันเริ่มดีดี
ตำอะไรถุงก็แบบแบบสองคนกิน เขากินเท่าไรได้มั้ง
ไอเบียนแต่ถุงเงินก่อน
กับมันนั่นกับหอยมันปู
อืม ไอเบียนมันกินตำมัน
เอาแบบจานหนึ่งเลยถุงจานหนึ่ง
อืม เอาหวานสิบ่หมดดีหมดแน่ หมดมันบ่
อืม
โอ้ อิ่ม
อืม
คุณนะ
ตายแล้วกันลิ้นเจ้าของมัน นี่บนอย่างลิ้นเจ้าของพี่น้องโอ้ย มามึงเลย กุ้งที่บนลวกเพราะมันหวานเห็นไหม เอาใส่เอาอันยังก่อน เอาหลังมันออก เอาใส่อยู่หลังมันออก หวานด้วยด้วยเลยเพื่อน ทั้งกินทั้งเผ็ดทั้งหวาน สะใจเป็นตะหน่ายอืมผู้ใดมาอยู่บนผู้อ้วนอยู่บนอ้วนได้นี่พี่น้อง อ้วนกูจูเลยไหม อ้วนกูจูเลย อืม กินยั่วๆอ่างคนเนาะ ไม่กินดอกบักม่วงโอ้ย ลูกม่วงมันบักม่วงกับบักมังคุดกับบักแตงโม กูละท้องว่างยังมาแรงกูละ ว่ากันไหม กินนี้มีว่าสินอนตัวบัดนี้น้อง ลมเย็นๆคุณ เปิดประตูทั้งสองด้านนี่ บ่เบิดเด้ ผู้ใดสิมาซอยกินกับมาซอยกินเด้อเนี่ย อุ้ย เอาน้ำกุ้งใส่ก่อนเอาเอาน้ำตำหุ่งหดกุ้งก่อน น้อง อินทูออนไปแล้วบ่ไหวแล้วอินทูออน น่าเลี้ยงหัวบ่า เงินส่งไปให้ยุบยังไปซื้อกินยุบไปซื้อกินสู้ไปซื้อให้หนังลอตเตอรี่เพิ่นมา <laughs> แล้วว่า ยุกอะ ยุซื้อเลขว่าถือยุกก็กินลอตเตอรี่นั่นแล้วบัดนี้ซั่นน่ะเว้าแล้วก็หัวได้บัดน่ะ <laughs> ตัวยายบนว่า รู้สึกลอตเตอรี่พอถือรู้ก็กินลอตเตอรี่แล้วบัดเนี่ย
ท้องไม่ใช่อ่อนตามคนนี้ ลูกท้องไวๆ
ตัวใหญ่ปวดไม่เกินมั้งกุ้งนะ สดซ้ำหวานจุ้ยจุ้ย อืมพูดอะพี่น้องขนาดปอกแล้ว บ่มันกินตาคือตาอยากเลยนะ กินให้มันแซ่บมันนัว
แดงก็มี ไอ้ตะไคร้ก็มี
มันยังอ่ะ
ตะไคร้
ไม่ได้ไปกินเห็ดตะไคร้
ปวดท้องเนี่ยไปเก็บกับแม่ยายพร
ว้าย
เก็บมาสองศอกเอง
อืม ให้พี่น้องไอ้บนอิ่ม เอาละยังไม่เบิดยังไม่เบิด จะบนกินเพียวได้พี่น้องเด้อ